ใจพระนะครับ ใจพระ เมื่อเราบรรลุมรรคผลนิพพานแล้วใจเราจะเป็นพระนะครับ เพราะว่าถ้าใจเป็นพระแล้วนี่ มารจะแทรกไม่ได้นะครับ แต่ถ้าใจคนเนี่ย ใจคนเดี๋ยวก็ดำ เพราะว่าทำดำหรือว่า กรรมดำ เดี๋ยวว่าใจขาว นะครับ เพราะทำขาวกรรมขาว หรือว่าสิ้นกรรมนะครับ ใจก็จะเป็นใจพระ ใจพระคือใจบุญนะครับ ใจเมตตา ใจบุญใจเมตตาทางโลกนี้ก็จะเป็นเรื่องของการให้ทานนะครับ ให้ทานเสียสละแบ่งปัน เหมือนคนมีทรัพย์ แบ่งปันเงินทองข้าวของที่อยู่อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรค นะครับ แต่ใจพระ นะครับ เป็นใจบุญใจเมตตานี่เกิดจากใจที่ หมดกรรมนะครับ สิ้นกรรม สิ้นกิเลส สิ้นวิบาก ท่านจึงเป็นใจพระที่เที่ยงแท้และแน่นอน คือไม่เปลี่ยนนะครับ ไม่เปลี่ยนเป็นอย่างอื่น เพราะว่าใจ พระสำหรับปุถุชนนั้นมันจะเปลี่ยนได้เวลาเกิดกิเลสแทรก นะครับ มารแทรกก็จะเป็นมาร ใจมาร ใจยักษ์ นะใจเปรต ใจอสุรกาย ใจสัตว์เดรัจฉาน ใจสัตว์นรก ใจมนุษย์ ใจเทวดา ใจพรหม แล้วก็ใจพระนะครับ ใจพระเป็นใจสูงสุดนะครับ ใจที่ชำระนะครับ เรียกเปลี่ยนใจมาเรื่อยๆนะครับ จากที่ ตกต่ำเพราะว่าอกุศลธรรม จนเป็นกุศลธรรม แล้วก็สิ้นกรรม สิ้นสิ้นธรรมทั้งหลาย ก็จะเป็นใจพระ ใจพระตั้งแต่พระโสดาบัน พระสกิทาคา พระอนาคา พระอรหันต์ เมื่อเป็นใจพระเต็มดวง ก็จะเป็นใจที่มีบุญนะครับ ใจที่มีบุญ ใจที่เมตตา เราจะสังเกตได้ว่าครูบาอาจารย์นะครับ พระที่ท่านใจเป็นพระแล้วนะครับ ท่านก็จะมีบุญ มีเมตตา ลูกศิษย์เข้าใกล้นะ หรือว่าต้องเป็นถวายทายทานอย่างนี้ อานิสงส์ก็จะแรงมากนะครับ เพราะว่า ใจที่เป็นบุญ ใจที่มีเมตตาเนี่ยจะมีพลังนะครับ พลังอานุภาพมาก ผู้ที่ทำบุญกับท่านจึงมีผลทันตาเห็นนะครับ เจริญด้วยอายุวรรณะสุขภาละปฏิภาณธนสารสมบัติ มั่งคั่งร่ำรวยสุขสะดวกสบาย เพราะว่าอานิสงส์บุญนั่นเอง ท่านจึงให้เราให้ทานกับพระอริยะ พระที่ใจเป็นพระ นะครับ เพราะว่าเราให้ทานกับปุถุชน กับสัตว์เดรัจฉาน กับมนุษย์ธรรมดาเราก็ได้บุญ แต่ถ้าให้ใจให้กับพระนะครับ พระที่ใจเป็นพระเนี่ย ก็จะได้บุญแรงบุญมากและบุญทันตาเห็นนะครับ ฉะนั้นการที่มีใจเป็นพระเป็นสิ่งที่ทำได้ยาก แต่เมื่อทำได้แล้วก็อานิสงส์จะเกิดกับตัวเอง พ่อแม่ ญาติพี่น้อง คนรัก ศิษย์อาจารย์ เพื่อนร่วมสำนัก จะเป็นไปเพื่อประโยชน์นะแก่ชนเป็นอันมากนะครับ เพราะว่าใจพระนั้นจะได้ประโยชน์ ความสุข ทรัพย์ นิพพานนะครับ เพราะว่าใจพระนั้นเป็นได้ยาก แต่ถ้าเป็นแล้วก็คือเป็นเลยนะครับ เหมือนหินที่กลายเป็นเพชรแล้วก็จะกลายเป็นเพชรเลย ไม่กลายเป็นหินอีก ใจที่เป็นพระแล้วก็จะไม่กลายเป็นใจยักษ์ใจมารใจเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานสัตว์นรกอีก คือจิตไม่ตกต่ำอีกนะครับ จิตเมื่อเป็นใจพระแล้วจะไม่ตกต่ำนะครับ ฉะนั้นเราจึงกราบพระท่านให้กราบพระในใจนะครับ ครูบาอาจารย์ท่านจะไม่ให้เราไปหาแสวงพระภายนอก เพราะว่าพระภายนอกจะเป็น พระที่ถือศีลนะครับ เป็นภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา หรือว่าภิกษุสามเณรเถรชีเนี่ยเป็นพระภายนอกนะครับ เปลี่ยนแปลงได้นะครับ ศีลก็เปลี่ยนจากศีลห้าศีลสิบศีลแปดศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดศีลสามร้อย คือเปลี่ยนได้ตลอดเลยนะครับ แต่ว่ารูปลักษณ์ภายนอกเปลี่ยนได้ แต่ว่ารูปลักษณ์ภายในนะครับ พระภายนอกจากสร้างจากหินดินทราย จากเหล็กจากทองคำ นะเปลี่ยนแปลงได้หมดเลย อนิจจังหมดนะครับ ทุกขังหมดอนัตตาหมด แต่พระที่เป็นใจที่เป็นพระนี่จะไม่เปลี่ยนนะครับ ไม่เปลี่ยนไปกับอนิจจัง ทุกขังและอนัตตานะครับ จะไม่เปลี่ยนไปตามใจตามอารมณ์ตามความรู้สึก ไม่เปลี่ยนไปตามโลกสมมุตินะครับ โลกบัญญัติที่บัญญัติว่าคนนั้นเป็นนั้นคนนี้เป็นนี้ แต่ว่าใจพระจะไม่เปลี่ยนนะครับ เหมือนยศตำแหน่งหน้าที่การงานนี่เปลี่ยนแปลงได้นะครับ แต่ว่าความเป็นใจพระนี่จะไม่เปลี่ยนนะครับ เพราะว่าใจพระนี่ก็คือเหมือนคนมีความรู้อ่านออกเขียนได้ ก็จะอ่านออกเขียนได้จนตาย แต่คนที่ใจเป็นพระแล้วนะครับ ก็จะไม่เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นนะครับ เพราะว่ามันตกผนึกเป็นหนึ่งเดียวกับความเป็นพระนะครับ ที่เรียกว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับ จะไม่เปลี่ยน คนที่ใจเป็นพระแล้วพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จะรวมเป็นหนึ่ง คือความว่าง ความบริสุทธิ์ ความสะอาด ความสว่าง ความสงบ ความเบา ความอิสระ ความโล่งโปร่งเบาสบาย เพราะว่าใจเป็นพระแล้วนี่จะไม่มีอะไรมาจับเกาะ นะให้พระนั้นเศร้าหมองไปได้ ไม่เหมือนพระที่เป็นรูปร่างหรือว่าเป็นรูปเงินรูปทองนะครับ ฝุ่นยังเกาะได้ แต่ใจที่เป็นพระนี่ฝุ่นคือกิเลสนะครับ ไม่เกาะเกี่ยวเหนี่ยวรั้งได้ ไม่สามารถครอบงำได้ ใจพระจึงสว่างนะสว่างไม่เศร้าหมอง นะครับ ไม่มืด ใจพระสะอาดนะครับ ไม่เศร้าหมอง ใจพระจึงสงบนะครับ ไม่ฟุ้งซ่าน เพราะว่ากิเลสไม่สามารถครอบงำ กรรมก็ไม่สามารถที่จะครอบงำ วิบากก็ครอบงำไม่ได้ เพราะใจพระนั้นเป็นความว่างนะครับ เป็นสุญญตา นะครับเรียกว่าพระนิพพานนะครับ ใจพระจึงเป็นใจที่บริสุทธิ์ผุดผ่องนะครับ เป็นใจที่ไม่กำเริบ ใจอื่นนี่ยังเปลี่ยนแปลงได้นะครับ ใจเย็นใจร้อนใจหนาวใจหิวใจกระหายใจยักษ์ใจมาในเปลี่ยนแปลงได้ ศีลธรรมจริยธรรมคุณธรรมมันเปลี่ยนแปลงได้ขึ้นลงตามสภาพสภาวะสถานะ แต่ใจพระนี่ไม่อาศัยรูปนะครับไม่อาศัยนาม ก็คือไม่มีรูปร่างเป็นคนเป็นสัตว์ เป็นมนุษย์เทวดาพรหมมารไม่มี หรือว่าไม่มีนามที่จะปรุงแต่งให้ใจนั้นเปลี่ยนนะครับ ฉะนั้นใจพระจึงเป็นใจที่บริสุทธิ์นะครับเหนือความเปลี่ยนแปลงนะครับเหนือความทุกข์นะครับใจพระจะไม่ทุกข์ ใจพระจะไม่มีการปรุงแต่งนะครับเขาเรียกว่าใจพระ ใจพระจึงเป็นการสละหมดนะครับใจพระสลดสละหมดเป็นการอโหสิทั้งหมดนะครับถ้าเป็นทางโลกผู้ที่ว่าเสียสละทรัพย์สมบัติเพื่อสาธารณประโยชน์หรือว่าเพื่อสังคมเนี่ย เพื่อศาสนาเนี่ยก็เขาเรียกว่าใจพระใจบุญใจเมตตาเหมือนกันแต่ก็จะไม่ถึงภายในนะครับได้แค่ภายนอกนะครับสละทรัพย์สมบัติอวัยวะชีวิตลาภยศสารเสียงบริวาร แต่พระภายในสละหมดนะครับเขาเรียกสละธาตุสละขันธ์สละกรรมกิเลสวิบากไม่เอาทั้ง กิเลสกรรมวิบากและผลของกรรมกิเลสคือทั้งเหตุทั้งผลเหนือหมด ใจพระจึงเป็นใจที่สูงสุดนะครับใจพระทุกคนหวังจะเป็นเช่นนั้นนะครับ เมื่อเข้าถึงความเป็นใจพระแล้วใจบริสุทธิ์และสะอาดสงบสว่าง เป็นใจที่เย็นนะครับเป็นใจที่ว่างนะครับใจที่ ไม่เร่าร้อนอีกต่อไปไม่ทุกข์อีกต่อไปนะเป็นใจที่ว่างนะครับ เพราะว่าใจพระนี่รวมทั้งหมดนะครับ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์เนี่ย ธรรมะทั้งหมดเนี่ยเพื่อที่จะให้ใจของผู้ที่ศึกษาประพฤติปฏิบัติเนี่ยใจจะได้กลายเป็นใจพระนะครับที่เรียกว่า พระนิพพานนะครับ ฉะนั้นการที่เรามีใจเป็นพระแล้วเนี่ย เป็นการบวชครับการบวช บวชแล้วการที่จะได้ บวชได้ใจพระก็เพราะสำเร็จมรรคผลนิพพานนะจึงจะเป็นพระ พระในศาสนานี้พระโสดากาอาหันต์นะพระสมมุตินี้ก็มีแต่ละ ชาตินะครับแต่ละนิกายนะครับไม่เหมือนกัน เครื่ององค์แต่งกายหน้าตาผิวพรรณการแต่งกายการบวชการดำรงชีพปัจจัยสี่ปัจจัยห้าไม่เหมือนกัน ก็เป็นพระเหมือนกันนะพระโดยสมมุติก็กราบไหว้บูชาได้ แต่พระในใจเนี่ยนะครับเป็นพระที่ เหมือนกันหมดนะครับผู้ที่เข้าถึงนิพพานจะเป็นเหมือนกันหมดไม่มีเสื้อผ้าที่อยู่อาหารเครื่องนุ่งห่มที่ต่างกันเลยเป็นพระก็คือมีเมตตามีใจเป็นบุญนะครับมีใจที่บริสุทธิ์ผุดผ่อง นะครับจึงไม่มีการเลือกชั้นวรรณะก็เป็นพระที่ทุกคนสามารถ กราบไหว้บูชาได้สนิทใจเพราะว่าจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงอีกเลยนะครับใจที่เป็นพระภายในแล้วภายนอกเรายังเปลี่ยนบวชศาสนา นิกายหรือว่าประเทศญี่ปุ่นไทยกัมพูชาเวียดนามจีนลาวแต่ละประเทศก็มีพระนะครับแต่ต่างรูปแบบกัน แต่พระในใจนี่จะเหมือนกันหมด คือสะอาดสว่างสงบบริสุทธิ์เย็นว่าง โล่งโปร่งเบาสบายจะสว่างตลอดไม่มีมืดอีกเลยจะสงบตลอดไม่มีฟุ้งซ่านอีกเลย จะสุขตลอดไม่มีทุกข์อีกเลยนะว่างตลอดไม่วุ่นวายอีกเลยนะครับใจพระนะครับใจพระนี่ จึงไม่มีอะไรจะต้องสละ ไม่มีอะไรต้องยึดติดอีกนะไม่มีอะไรยึดไว้ ไม่มีอะไรต้องสละอีกว่าง ว่างจากการเป็นผู้รับและผู้ให้นะครับ ว่างจากบวกและลบหยินและหยางนะครับ ก็เลยไม่ต้องวุ่นวายกับการหามาเพื่อที่ไปให้รับหรือจ่ายนะครับ ก็เรียกว่าบริสุทธิ์อย่างแท้จริง ดังนั้นใจเป็นพระจึงเป็นใจที่น่าศรัทธาน่าเลื่อมใส เป็นที่ตั้งแห่งศรัทธาและเลื่อมใส และเป็นประโยชน์เป็นความสุข เป็นอริยทรัพย์ เป็นนิพพาน ก็สำเร็จประโยชน์ตนประโยชน์ท่านนะครับ นั่นแหละที่ว่าพระ พระนี่เป็นได้หมดนะครับ ไม่ว่าอุบาสกอุบาสิกาภิกษุสามเณรเถรชีได้หมด ขอเพียงให้ใจเป็นพระ ภายนอกนั้นเป็นเพียงองค์ประกอบภายนอก แต่ภายในสำคัญที่สุด เมื่อภายในใจเป็นพระและภายนอกก็ตามเหตุตามปัจจัยนะครับ เพราะว่าเราอาศัยเหตุภายนอกที่เราไปบวชต้องการสัปปายะเพื่อจะได้ทำให้ภายในเป็นพระนะครับ แต่ถ้าเราได้สัปปายะภายนอกเป็นพระโดยสมมุติ แต่ภายในยังไม่เป็นพระนะครับ ก็ยังไม่จบกิจไม่จบพรหมจรรย์นะครับ แต่ถ้าภายในใจเป็นพระแล้วก็จบกิจจบพรหมจรรย์ถึงที่สุดแห่งทุกข์ทำนิพพานได้แจ้งนะครับ ใจเป็นพระด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับ ใจเป็นพระ